ค่ะมาดูในเรื่องของกีฬากันบ้างนะคะ จากกรณีค่ะสุดสัปดาห์ปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็ได้มีนักยิงธนูไทย มาเลแล้วก็ลาวค่ะกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ร่วมแข่งขันยิงธนูพื้นเมืองนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดยะลา ซึ่งทางสำนักข่าวอิสราค่ะ ก็ได้นำเสนอข่าวว่านักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ประทับใจไม่กลัวเหมือนข่าวค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ โดยนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศบาลขออภัยค่ะ นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน และได้มีนักกีฬายิงธนูเยาวชนและบุคคลทั่วไปจากประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เช่น มาเลเซียและลาวค่ะ เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คน และจัดการแข่งขันยิงธนู มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด สร้างความสมัครสามัคคีมีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมให้เยาวชนค่ะ ได้พัฒนาทักษะด้านกีฬายิงธนู และสร้างโอกาสสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ เพื่อพัฒนานักกีฬาให้มีศักยภาพ สามารถแข่งขันระดับนานาชาติ ทางสำนักข่าวอิสรานะคะ ก็ได้นำเสนอข่าวว่านักกีฬาค่ะได้เข้าร่วมการแข่งขันประทับใจ ไม่น่ากลัวเหมือนในข่าวค่ะ ด้านบรรยากาศนะคะที่ด่านพรมแดนเบตงชายแดนไทยมาเลเซียยะลาค่ะ ในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียได้พาบุตรหลานเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอเบตงเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นช่วงของวันหยุดกลางภาคการศึกษาของมาเลเซีย โดยปิดเรียนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา จึงทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียนะคะ เดินทางผ่านพรมแดนเบตงเพิ่มขึ้น ส่งผลให้โรงแรม สถานประกอบการมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ